เคล็ดลับในการไหว้พระพิฆเนศหวานวิรุฬห์วันนี้ครูแพงจะบอกวิธีการขอพรพระพิฆเนศขอยังไงให้ได้ผล ขอยังไงให้ได้สิ่งที่เราต้องการ แต่ก่อนอื่นเรามาเปิดรายการกัน พระพิฆเนศเป็นเทพที่คนไทยเราคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันดี เราก็จะบูชาพระพิฆเนศในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอพรในเรื่องการเรียน เรื่องความรัก การขอให้ทุกอย่างสำเร็จ หรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ พระพิฆเนศเป็นเทพที่คนไทยเราผูกพันกันมากๆเลย เพราะว่าบูชากันมานานมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของพระพิฆเนศแบบทางฮินดู หรือแบบของไทยเราก็มีครับ ในการขอพรพระพิฆเนศเราจะใช้ขนมหวานเป็นหลัก จะเป็นขนมอะไรก็ได้ แต่ที่สำคัญเลยจะต้องไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะครับ ให้นึกว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเหมือนกับเด็ก ท่านเนี่ยจะมีความเป็นเด็ก มีความขี้เล่น มีความสนุกสนาน สามารถที่จะกราบไหว้บูชาเหมือนในฐานะที่เป็นเพื่อนก็ได้ หรือในฐานะที่เป็นพ่อคอยดูแลเราให้ตัวเราเป็นเด็กก็ได้ครับและเพราะว่าเกี่ยวข้องกับความเป็นเด็กนี่เอง ก็เลยมักจะนำเอาขนมต่างๆมาเพื่อถวายพระพิฆเนศ และแน่นอนครับ เพราะเป็นรายการหวานวิรุฬห์ เราก็จะมาเจาะเน้นๆเลยในเรื่องของขนมหวาน ว่าขนมอะไรที่พระพิฆเนศทรงโปรดหรือว่าชอบมากๆ ซึ่งขนมนะครับ เราก็มีเปิดสอนด้วยที่โครงการอนุรักษ์ขนมไทย หากใครสนใจก็สามารถที่จะมาเรียนได้ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีนักเรียนมาเรียนแล้วเนี่ยก็ทำไหว้ถวายได้เลยเป็นสิทธิ วี ไอ พี เลยเพราะว่าที่โครงการอนุรักษ์ขนมไทยก็มีบูชาท่านอยู่เหมือนกันครับ นักเรียนหลายๆคนก็มาจากหลายๆที่เลยนะครับ มาทำขนมได้ความอร่อยด้วย พอทำอร่อยก็มีความศรัทธาต่อองค์พระพิฆเนศเพราะเป็นขนมที่เลือกมาก็ทำถวายด้วยครับ ทำไมพระพิฆเนศถึงชอบขนม เรื่องนี้มีคำตอบนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ที่ประเทศอินเดียเลยก็จะมีเทศกาลในการบูชาพระพิฆเนศ จะประกอบไปด้วยเทศกาลที่เป็นวันเกิดพระพิฆเนศ และก็มีเทศกาลบูชาต่างๆ จะมีเทศกาลคเนศชยันตี และก็จะมีเทศกาลคเนศจตุรถี ที่จะมีการแห่พระพิฆเนศ ที่อินเดียนะครับ โดยเฉพาะอินเดียตะวันตก และอินเดียใต้ ก็จะมีการปั้นพระพิฆเนศขึ้นมาจากดิน และก็ทำการแห่มีการบูชา มีเทศกาลสนุกสนานต่างๆ จากนั้นเมื่อบูชาเสร็จแล้วก็จะนำพระพิฆเนศเนี่ยลงไปลอยกลับคืนสู่แม่น้ำและทำการขอพร ตรงนี้คือเคล็ดลับครับ ในสมัยก่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการขอพร ไม่ใช่เรื่องเงินทอง ไม่ใช่เรื่องความรักหรอกครับ เป็นเรื่องการกินอยู่ เป็นเรื่องการเพาะปลูกครับ เพราะว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ย บางทีฝนก็ตกบ้าง ไม่ตกบ้าง พระพิฆเนศเนี่ยเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ที่อินเดียเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีทาสีพระพิฆเนศเป็นองค์สีแดงครับ เพราะว่ามีดวงอาทิตย์คอยให้แสงสว่างและทำให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล เขาก็เลยนับถือพระพิฆเนศเป็นคนที่ประทานฟ้าประทานฝนประทานความอุดมสมบูรณ์มาให้ ดังนั้นการขอพรหลักๆเลย ก็คือขอให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยเติบโตเจริญงอกงามได้ดีครับ และความเชื่อก็นำมาซึ่งความศรัทธา และความศรัทธาก็ก่อให้เกิดพลัง ดังนั้นตั้งแต่สมัยอดีตมาแล้ว พระพิฆเนศเลยมีผลอย่างมากในการทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญงอกงาม นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการขจัดอุปสรรคด้วยครับ เพราะพระพิฆเนศท่านทรงหนูครับ ก็คือขี่หนู การขี่หนูนี่ก็คือการที่บอกว่าเขาสามารถบังคับหนูได้ ไม่ให้หนูเนี่ยมากัดกินพวกธัญพืชต่างๆ พวกข้าวที่เขาปลูก ดังนั้นการขจัดอุปสรรคก็เป็นการขอพรกับพระพิฆเนศด้วย ในสมัยโบราณก็ขอกันอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องนี่แหละครับ หนึ่ง ขอให้อุดมสมบูรณ์ สอง ขอให้ไม่มีอุปสรรค และ สาม ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จไปหมดเลย เราก็ปรับมาใช้กับบริบทสังคมในยุคปัจจุบันครับ สมัยก่อนก็ขอให้กินอิ่มอยู่สบาย แต่สมัยนี้อยู่สบายไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีเงิน ดังนั้นเราก็เปลี่ยนครับ แทนที่เราจะขอพรให้ต้นไม้เจริญงอกงามให้มีข้าวมากมาย เราก็ขอให้ในกระเป๋าตังของเรามีเงินเพิ่มขึ้นมาเยอะๆครับ เพราะความเจริญงอกงาม สามารถนำมาใช้ได้ในหลายบริบท ต้นไม้เจริญงอกงามได้ เงินทองก็เจริญงอกงามได้ หรือถ้าหากว่าเราเป็นนักศึกษากำลังเรียนอยู่ เราก็ขอให้เรามีสติปัญญาได้เหมือนกัน ดังนั้นในความเชื่อบางส่วนก็มองว่าพระพิฆเนศเลยเป็นผู้ประทานความรู้ครับเราปรับใช้กับบริบทปัจจุบันเป็นแล้ว คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของที่เราจะนำมาถวายพระพิฆเนศครับ ที่ทางอินเดียนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่เลย บางพื้นที่ก็ถวายพระพิฆเนศด้วยขนมลาดู บางพื้นที่ก็ใช้เป็นขนมโมทกะ แล้วแต่ว่าพื้นถิ่นตรงนั้นเนี่ยเขาทำถวายด้วยขนมอะไร ในประเทศไทยสมัยก่อน ตอนที่เรารับเอาวิธีการไหว้พระพิฆเนศมา เราก็รับเอารูปปั้นมา แต่เรายังไม่รู้ว่าขนมไอ้กลมๆที่พระพิฆเนศท่านทรงถืออยู่นี่คืออะไร คนไทยเราก็เลยใช้ขนมต้มแทนครับ ขนมต้มที่พูดถึงนี้ก็คือขนมต้มที่เราทานกันนี่แหละครับ ที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียว ห่อด้วยไส้มะพร้าวผัด ไส้กระฉีก แล้วก็นำมาต้มให้ลอยขึ้นมา แล้วก็นำไปคลุกกับมะพร้าว รสชาติหวานหอมมันอร่อย ขนมต้มไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ ดังนั้นสามารถนำมาใช้ไหว้ได้ คนไทยก็เลยนำเอามาไหว้พระพิฆเนศตั้งแต่นั้นมาครับ มีเรื่องเล่านะครับ เป็นนิทานก็คือว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านทรงหนูท่านขี่หนูใช่ไหมครับ ท่านก็ไปงานเลี้ยงครับ ในงานเลี้ยงนี่ก็มีขนมต้มมากมายเลย ท่านก็เลยทานใหญ่เลยเสวยเข้าไปใหญ่เลย จนท้องกลางเลยครับเราก็เลยจะเห็นรูปปั้นของพระพิฆเนศนะครับ มีท้องที่กลมโต เพราะข้างในมีขนมต้มอยู่ครับ เมื่อพระพิฆเนศเสวยขนมต้มทานจนอิ่มแล้ว ก็เดินทางกลับจากงานเลี้ยงครับ ก็ขี่หนูไปครับ ลองนึกภาพนะครับ หนูตัวเล็กๆ พระพิฆเนศทรงหนูขี่หนูไปตามทาง แค่นี้ก็ทรงตัวยากอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้นเองก็มีงูโผล่ออกมาครับ หนูตกใจเพราะว่างูอยู่ดีๆก็โผล่มากลัวจะโดนงูกิน หนูก็เลยหักเลี้ยวครับ กลายเป็นว่าทำให้พระพิฆเนศปลิวตกลงไปครับ พอพระพิฆเนศปลิวตกลงไปนะครับ ก็ทำให้ท้องพระพิฆเนศกระแทกพื้นแตกปุ้งออกมาเลย กลายเป็นขนมต้มเนี่ยไหลออกมาเต็มไปหมดเลยครับด้วยความที่เสียดายครับพระพิฆเนศก็เลยเก็บเอาขนมต้มยัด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 ใส่เข้าไปแต่พอเก็บแล้วท้องแตกไงครับก็ไม่สามารถเก็บไว้ได้ก็หันไปเจ้างูก็หยิบเอางูมารัดท้องไว้แล้วก็เดินทางต่อไปครับเพราะฉะนั้นในความเชื่อแบบไทยก็จะมีเข็มขัดของพระพิฆเนศเป็นงูนะครับก็เลยเป็นภาพจำของคนไทยว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านชอบทานขนมต้มมากๆเวลาจะขอพรอะไรเราก็ต้องทำขนมต้มไปถวายครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะใช้ในการไหว้พระพิฆเนศนะครับก็คือเรื่องของการอารตีไฟหรือการบูชาด้วยไฟในสมัยก่อนนะครับรูปปั้นต่างๆของเทวาลัยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กันแบบส่องสว่างแบบนี้เพราะปัจจุบันเรามีไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่สมัยก่อนเนี่ยจะอยู่ในถ้ำครับดังนั้นเวลาที่จะไหว้เนี่ยคนที่เป็นฤาษีคนที่คอยดูแลพื้นที่ก็ดีเขาก็จะทำการจุดไฟแล้วก็ทำการเอาไฟเนี่ยส่องสว่างเพื่อให้คนที่มาไหว้บูชาเนี่ยมองเห็นพระพิฆเนศและนั่นก็คือที่มาของการอารตีบูชาไฟในปัจจุบันนี้เราก็เลยมีการถวายไฟบูชาไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนก็ได้หรือว่าจะเป็นการจุดอารตีไฟและใช้ตะเกียงวนๆแบบนี้ก็ได้นะครับในความหมายก็คือการถวายไฟพระพิฆเนศเป็นเหมือนกับการส่องสว่างให้เรามองเห็นองค์พระพิฆเนศได้ชัดใจเราจะได้มีศรัทธาในการไหว้ซึ่งก็เหมือนกับการที่เราเปิดความสว่างให้กับชีวิตของเรานั่นเองครับและในการไหว้บูชาพระพิฆเนศสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องหอมครับบางท่านอาจจะใช้เป็นกำยานในการจุดให้ควันมีกลิ่นหอมแบบอินเดียบางท่านอาจจะจุดธูปแบบไทยหรือว่าปัจจุบันนี้จะใช้เป็นน้ำหอมสำหรับบูชาเทพก็ได้นะครับในการถวายเครื่องหอมแก่องค์เทพเป็นเหมือนกับการสักการะโดยการดูแลอย่างดีเทพก็จะประทานพรกลับคืนมาให้ความหอมหวานให้กับชีวิตของผู้ขอนั่นเองครับถ้าหากว่ามีอะไรที่มีกลิ่นรบกวนเป็นกลิ่นเหม็นที่อยู่ในพื้นที่ที่เราบูชาแบบนี้ก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับในพื้นที่ที่เราบูชาองค์เทพองค์พระพิฆเนศเนี่ยควรจะต้องทำความสะอาดอย่าให้มีอะไรสกปรกเปรอะเปื้อนเพราะเทพทุกๆคนเนี่ยเขาชอบความสะอาดครับคนเราจะต้องอาบน้ำทุกวันเลยใช่ไหมครับเทพก็ต้องการการดูแลเหมือนกันครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือดอกไม้ครับที่เราจะใช้ถวายบูชาองค์พระพิฆเนศดอกไม้ที่พระพิฆเนศทรงโปรดก็คือพวกดอกดาวเรืองดอกชบาสีแดง หรือว่าจะใช้เป็นดอกบัวก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีดอกไม้จริงๆก็พนมมือแบบนี้ก็ได้ครับเพราะการพนมมือแบบนี้ก็ทรงเป็นดอกบัวนะครับก็เหมือนกับเราถวายบูชาดอกไม้พระพิฆเนศเหมือนกันครับ และสิ่งสุดท้ายครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะต้องมีศรัทธาครับในการขอพรนะครับสิ่งที่จะทำให้สำเร็จผลคือจิตใจที่ตั้งมั่นจิตใจที่เรามั่นใจว่าพรที่เราขอเนี่ยไม่เกินกำลังตัวเองจิตใจที่เรามุ่งมั่นว่าจะทำตามที่เราขอให้สำเร็จเวลาที่ผมขอนะครับผมก็จะแต่งกลอนแล้วก็ขอกับองค์พ่อพระพิฆเนศครับ องค์คเนศเดชสร้างในทางสุข องค์ประมุขบุกเบิกเกริกสวรรค์ องค์บดินทร์เดชานุภานันท์ องค์ราชันผู้สรรสร้างในทางงาม การสิ่งใดที่ข้าทำจงสำเร็จ ประสบเสร็จพรเพชรทูลที่ข้าถาม เงินไหลกองทองไหลทั่วทุกชั่วยาม เลื่องลือนามสามภพนพไตร หวังว่าทุกท่านจะได้เคล็ดลับดีๆนำกลับไปบูชาพระพิฆเนศกันนะครับ และในคลิปหน้า krupank จะมาเล่าเรื่องอะไรน่าสนใจแค่ไหน อย่าลืมกดติดตามหวานวิรุฬห์ไว้ ขอให้ทุกท่านไหว้พระพิฆเนศบูชาแล้ว สมหวังทุกท่านเลยนะครับ